ยนะคะ
แล้วก็มีลุงเป็นตัวประกอบ
นะคะ
ยังไงลุงก็ประกอบอยู่ตรงนั้น
อีก
เจ้าก็ร้องไปดิ
โอ้น้องสุเทพ น้องสุเทพ
เป็น background ข้างหลังนะ
อะไรแล้ว background อยู่ข้างหลังแล้วมาเอามา
มามามาใหม่มาใหม่
กำลังเริ่มเองนี่เห็นไหมมีแต่คนเรียกน้อง
มาร้องใหม่นะ
มาใหม่
มาเร็ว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 
ร้องไม่ได้เหมือนเดิมแล้วจ้ะ
มันไม่ได้แล้ว หนังดีมันแค่ครั้งเดียว
ไม่มีหลายรอบใช่ไหม
อ้าว
นี่รอบเดียวแค่นั้นฉายรอบเดียว
อ่านะคะ
โอ้ย
ไม่งั้น
มาไหม
น้องสุเทพบอกว่ากลัวอันร้องแล้วไม่เหมือนเดิมนะคะ
มันรู้จากรอบบ่ายรอบเช้ารอบ ยายสมอนตัดเสร็จก่อน เดี๋ยวพอรถ
ลุงก็อยู่ตรงโน้นนะ เอฟ ซี นะคะในนี้
ลุงเขาก็ ออกเล็กไปก็ยิ้มไป
ลุงก็มีความสุขไป เบิ่งลุงเด้อพี่น้อง ลุงก็ทำงานไปเรื่อยๆสุเทพก็ร้องเพลงให้ลุงฟังนะคะ พวกเราก็ตัดดอกไม้ไปนะคะ
เมื่อกี้มันไปอย่างปุ้นเนาะ ทำไมไปไกลอ่ะ
มันจะวิ่งข้ามถนน
หนูเห็นมันวิ่งไปทางนู้นเลยอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
บ้านมันอยู่ทางโน้นน่ะฉันเจอมันทุกวันเลย
เจอทุกวันว่ะไปทางโน้นว่ะ
ยายสมยาย
อืม
ยายสมอนเจอทุกวันนั่นแหละก็เหมือนหนูเจอนั่นแหละ
ยายสมอนเจอตรงไหน
เจอนู่นน่ะมันมาจากห้วยน้ำเที่ยงตอนเย็นตอนเช้าเขาก็มาตอนเย็นเขาก็กลับ
สวนยาง
ไปสวนยางนู่นไหม
อืม
แต่เมื่อกี้เห็นมันวิ่งไปทางนี้นะ
วิ่งหากินเฉยๆ
ยางบ้านเจ้าเขาไหมเพื่อง
แต่ตอนเช้าเขาจะนู่น
อันนั้นโน่นเห็นไหมเฟื่องเห็นไหมโน่นโน่น
นู่นเห็นไหมเขาไปถึงนู่นแล้วนู่นนู่นบอกว่าบ้านเขาอยู่นู่น
โน่นน่ะ
บ้านเขาอยู่เลยสะพานไปอีก
จริงเหรอ
ใช่
เออเขาไปบ้านเขาน้องเฟื่องยังไม่รู้
บ้านไหนยายหมอน
อืมเขาไปบ้านเขามันมีบ้านคนอยู่ทุ่งนาตรงนู้นด้วย
ที่บ้านเขา นั่นแน่เฟื่อง
ไอ้ทุ่งนาตรงนั้นนะ
เออบ้านเขาเขาไปบ้าน
ไม่ใช่
แต่ว่า
เขา
เขาบอกว่า
บ้านเขาอยู่เลยโรงเรียนไปอีกมัน
ว่างี้ มีบุญนี่เขาบอกว่านี่เจ้าของเขาขายของอยู่ตรงนี้
ไม่รู้มันไปทั่วเนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านที่เขาขายของตรงหน้าสิน
นั่นแหละขายของตรงนั้นน่ะ
สินค้าราคาถูกบ้านอันที่เขาอยู่ข้างในนี่นะ
ไม่ไม่ไม่อัน
อืม
ร้านที่ขายกล้วยแขกเนี่ย
นี้บ้านเขาขายของอยู่ตรงนี้
เขาขายกล้วยแขกตรงนี้เหรออ๋อ
ใช่ เดี๋ยวหนูจะเอารูปนี้ไปให้เขาดูว่าใช่ตัวนี้ไหม
จ๋าสวัสดีค่ะเอฟซีจ๋านะ
ช่วยกันตัดเขาจะได้มาตามหาบอก
ออส
เขาไม่ได้ตามหา
หมาเขา
ไม่
หรอก
หายบอก
ได้ตามหรอกแต่ว่ามันวิ่งไปทางโน้นอีกอ่ะ
เขาอะ แต่เขามีที่สวนสวนยางเขาอยู่นี่
ใช่ไหมอ๋อ
เขาเลี้ยงไว้ที่สวน
เขาเลี้ยงในที่สวน
น้องหมาแถวนี้เขาเลี้ยงไว้ที่สวนทั้งนั้น
อื
มันก็เลยไปหากินทั่วใช่ไหม
ม
เออ
ตรงไหนมีมีอาหารให้มันกินมันก็ไป
อาหารกินก็ไป
ใช่ไหม คือเขาก็ไม่ได้ให้อาหารอย่างจริงจังอ่ะ
เออแต่นี่มันมากินอิ่มแบบข้าวอะไรก็เยอะมันก็เลยอ้วน
โอ้
โอ้
เมื่อวานเขาไปบ้านหนูเห็นตัว
อะไรนะ
สีดำอ่ะ
เขามันหาสีดำจริงเลยที่จันหอม
ตรงไหน
เออมันหอมกระดูกมันเจ้าของเขาไม่ชอบดอกหมานะไม่อยู่บ้านแล้วก็มากินนี่มันกินดีเนาะ
โอ้เสร็จแล้วเขาได้ลงมากลางเนาะมันไงเลย
มันก็มาหมดน้องหมาเนาะ กินดีไหนมันก็มาหมดอ่ะ
เอาขวัญว่ามีกันไก่เนาะ
ลุงก็ทอดแกก็ได้บุญนะยายก็ได้
เพิ่นก็รูดเอาจะว่าแล้วแล้ว
นะ
ได้กินได้
รูดเอาจนเสร็จแล้วนะ เอฟ ซี
เออแต่ดอกมันก็น่ารัก
สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะคะ
นอนเฝ้าปล่อยเฝ้าบนบ้านแล้วละพี่
เสร็จแล้ว
ไอ้จะตีมันก็นอนให้ตีนะ ไปทำอะไรมันไม่ได้ มันนอนให้ตีเลยมันยอมเจ็บอ่ะ
เหมือนเหมือนแมวสีดำอ่ะ
ลุงก็ทำงานไปนะคะ
ที่เป็นหัวที่เอามาปล่อยที่นี่
สมอนเสร็จแล้ว
ตอนนั้นลุงร้อง
เสร็จแล้ว
กวนลุง โดนลูก
เขาก็ปลูกดอกไม้ทางนู้นอีกนะคะ ตัดทางนู้นด้วยนะคะตัดดาวเรืองนะคะ
เนี่ยรอไม่ดานะเนี่ยไม่ดาไม่มาไม่เสร็จ
ไม่มีกันไกร
มันมาที่บ้าน
มันเสร็จแล้วเนี่ย
ผัวพี่นั่นแหละ
เดี๋ยว
นั่น
ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือนี่รูดไม่ได้นะ
ตีมันก็ยอมให้
เจ็บมือนะ
มันไม่ไปไหน มันไล่มัน เออพี่ว่าทำไมให้มันนอนบนบ้าน
อสูรฟ้าอีกแล้ว
เป็นไรลูกอย่าไปถือสา
เออมันมันเป็นขุนไง <laughs> ก็เลยแบบว่า
ไม่ได้ดูหนูนี่
นะนะ
โอ้มีดอกไม้
ตัดหูด้วยเอาแม่จะตัดให้
หนูไม่เคยถือสานะหมาขึ้น
อ่ะ
เออ
บนบ้านเราเลย
มันมีบ้านที่มันมีบ้านข้างล่าง
เอาอีกดอก
เสร็จแล้วเอฟซี
มันเรื่องอยู่แล้วแต่มันไปนอนบนบ้านไม้ข้างบน
เดี๋ยวจะป้าเขาก็ผล